หัสดวงปีใหม่นะครับปี 2566 ลัคนามิถุนนะครับสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับบอกผมหน่อยครับว่าคุณเป็นคนลัคนาอะไรพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับผมจะได้ทำเนื้อหาได้ตรงกับข้อมูลของท่านและอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับมาต่อกันที่ชาวลัคนามิถุนนะครับในดวงปี 2566 เนี่ยก็ต้องเท้าความก่อนจากปี 2565 นะครับ ซึ่งท่านเนี่ยมี ดาวเสาร์เนี่ยนะครับได้อยู่ภพมรณะนะครับมา 2 ปีครึ่งนะครับซึ่งจะย้ายปี 2566 แล้วนะครับแต่ว่าท้าความนิดนึงว่าทำให้สถานการณ์สำหรับบางคนนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินการเงินแล้วก็มีปัญหาเรื่องภาษี มีปัญหาเรื่องมรดกบ้างอะไรแบบนี้นะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินสินสมรสอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอาจจะต้อง เท้าความดูว่าถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เก่านี้อยู่เนี่ยมีความเป็นไปได้ครับในปี 2566 เนี่ยนะครับดาวเสาร์จะย้ายไปสู่ราศีกุมเนี่ยนะครับไปเข้าสู่ภพสุภะเนี่ยก็ต้องดูว่าปัญหาจากปัญหาเก่าเดิมเนี่ยมันจะนำไปสู่เกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไหมให้ระมัดระวังว่าใน2ปีข้างหน้าเนี่ย2ปี2ปีครึ่งที่ดาวเสาร์ ย้ายครั้งนี้นะครับ เกรงว่าสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยจะต้องมีความเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคดีความเพราะว่าภพสุภาเนี่ยนะมันยังรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วยแต่ว่าในเชิงดีเนี่ยนะครับก็จะเป็น2ปีข้างหน้าเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อการเดินทางไกลต่างประเทศหรือว่าท่านที่มีงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีกิจกรรมเรื่องพวกนี้เยอะขึ้นหรือบางคนเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายก็ได้หรือการเรียนต่อ เกี่ยวกับเรื่องการไปเดินทางไกลไปต่างประเทศแล้วเรียนต่ออะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับก็จะเป็นอะไรที่จะต้องเป็นหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปแก้ไขจัดการไม่ได้ไปเที่ยวธรรมดาแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ จึงมีคำเตือนว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเก่าอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรพวกนี้ระวังจะกลายไปเป็นเรื่อง ก็ต้องใช้กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องและอาจจะเป็นปมปัญหาสำหรับบางคนด้วยนะอันนี้ย้ำว่าสำหรับบางคนไม่ใช่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีพื้นดวงที่ขัดแย้งกับดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะครับผมให้เกณฑ์ไปง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเป็นคนที่อยู่ในช่วงวิกฤตวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยเบญจเพส22ถึง24 25ใช่ไหมฮะแล้วก็29 30แล้วก็36ถึง38นะครับแล้วก็ บวกไปอีกประมาณ7ปี7ปีครึ่งเนี่ยนะครับก็จะอยู่ช่วง42ถึง44 45นะครับแล้วก็ไป50ต้นๆนะครับแล้วก็บวกไป7ปีอะไรเงี้ยยันไป60เลยนะครับผู้ที่อยู่ใน ช่วงวัยเกณฑ์นี้นะครับมีแนวโน้มนะต้องตรวจดวงส่วนตัวอีกทีนึงถามนักโหราศาสตร์นะครับว่าการที่ดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้เนี่ย ท่านจะไปกระทบกับเรื่องอะไรที่ต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินหนี้สินกฎหมายอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ให้ คนที่อยู่ในเกณฑ์นี้ เฝ้าระวังแล้วก็ดูเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าในมุมอื่นบ้างนะครับ ปี 2565 เนี่ยครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพกัมมะ ท่านจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องอาชีพมากๆบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรนะฮะอาชีพค่อนข้างโดดเด่นนะครับมันจะต่อยอดจากปี 65 ไปเป็นปี 66 ด้วยเรื่องอาชีพเรื่องอะไรต่างๆท่านเนี่ยมันจะส่งผลในสู่วงสังคมวงกว้างของท่านนะครับท่านอยู่ในวงสังคมแบบไหนเนี่ยเรื่องอาชีพเรื่อง งานอะไรแบบเนี้ยมันจะส่งผลทำให้ผู้คนในสังคมได้รับรู้หรือส่งผลกระทบไปในเชิงบวกนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ย พอย้ายเข้าสู่ ราศี เมษนะครับเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยมันจะเป็นภพลาภะนะครับแล้วก็มันยังหมายถึงได้ว่าอาชีพของท่านเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ ส่งผล ออกไปในวงกว้างส่งผลกับคนรับรู้หรือความฝันของท่านที่ท่านได้ตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาประสบความสำเร็จนะครับตามความฝันในปี 2566 ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ ต่อยอดกันจากสิ่งที่ท่านได้ทำมาของปี 65 นะครับโดยรวมก็ถือว่าเรื่องงานค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเงินเรื่องปัญหาหนี้สินของแต่ละคนใครที่ มีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วต่อยอดต่อเนื่องมาเนี่ยก็อาจจะต้องดูตรงนี้ให้ดีแนะนำว่าถ้าใครที่มีจุดนี้ให้ตรวจดวงส่วนตัวละเอียดจะดีกว่านะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของ ลัคนามิถุนผมมองว่าโดยรวมเนี่ยหลังจากนี้ไปอ่ะมันจะค่อนข้างเบาแล้วก็ดูโอเคกว่าปี 2565 นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนามิถุนทุกๆคนนะครับให้ประสบความสำเร็จแล้วเติมเต็มความฝันในปี 2566 ทุกท่านเลยครับนะฮะสำหรับท่านที่รับชมอยู่นี้นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์มาบอกผมหน่อยท่านเป็นข้อมูลลัคนาอะไรราศีเกิดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าท่านชอบนะครับเนื้อหาแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่าในคราวหน้าเนี่ยผมจะได้ทำเนื้อหาได้ตรงกับข้อมูลของท่านที่ท่านแจ้งมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็สวัสดีครับ